สวัสดีครับ ผมชื่อปิตินะครับ ปิติมานุชานนท์เป็นนิสิตชั้นปีที่ 3 วิชาเอกภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ก็รู้จักโครงการนี้นะครับจากอาจารย์ที่คณะครับ แล้วก็ตัดสินใจส่งมาเพราะว่าแบบว่าตรงกับความสนใจที่เรียนอยู่ที่คณะด้วยครับ แล้วก็หลังจากที่ได้มาเข้าอบรมที่โครงการนี้ก็ได้ประโยชน์มากๆเลยทั้งอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิก็มีประสบการณ์แล้วก็สอนเราดีมากๆครับ แล้วก็สามารถนำเนื้อหาเนี่ยไปปรับใช้ หลังจากจบคอร์สไปแล้วก็ได้ครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือได้เพื่อนใหม่ๆครับจากโครงการนี้หลายๆคนที่มาก็มีความสนใจแบบเดียวกัน แล้วก็ สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับ ก็คิดว่าหลังจากจบโครงการนี้ก็สามารถนำไปต่อยอด เกี่ยวกับการเขียนวิจารณ์หรือว่าการอ่านหนังสือ อ่านวรรณกรรมอะไรต่างๆได้มากขึ้นเยอะเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชมพูนุชสุขุมพงศ์นะคะ ชื่อเล่นเตยหอมนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 นะคะ สำหรับค่ายโครงการอ่านเขียนเรียนรู้สู่งานวิจารณ์ปีที่ 7 นะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนะคะ เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ มีอะไรดีๆ มากมายเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ สำนักพิมพ์ Praphansarn กับธนาคารกรุงเทพที่มอบโอกาสแล้วก็ประสบการณ์ในการเขียนงานวิจารณ์อย่างหลากหลายค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังได้มิตรภาพแล้วก็ได้พูดคุยกับคนที่สนใจในเรื่องเดียวกัน ถือว่าเป็นการเปิดกว้างมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ต่อจากนี้นะคะก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่สนใจในงานเขียน หรือว่าที่สนใจในการอ่านนะคะ ให้ลองสมัครแล้วก็ลองยื่นแบบวิจารณ์มาดูนะคะ เพราะว่าถ้าได้มาในค่ายนี้เนี่ยรับรองว่าได้อะไรมากมายกว่าที่คิดแน่นอนค่ะ
ความรู้สึกที่ได้มาเข้าค่ายอ่านเขียนเรียนรู้สู่งานวิจารณ์นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็ได้รับความรู้จากอาจารย์ทั้ง 3 ท่านนะคะ ในการพัฒนางานเขียนของตัวเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Praphansarn ค่ะ แล้วก็ธนาคารกรุงเทพนะคะ ที่ให้เงินสนับสนุนในการ ทุนการศึกษาในการเขียนงานวิจารณ์ค่ะ หนูหวังว่าหลังจากจบ ค่ายครั้งนี้ไปนะคะ หนูจะได้พัฒนา งานเขียนวิจารณ์ของตนเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ จากความรู้ที่ได้จากค่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายจักรพงศ์วัชนินทร์ครับผม มาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาฝ่ายมัธยมครับผม ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้เข้ากิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับผม จากรายการที่ได้เข้ากิจกรรมนี้ครับก็ได้รับประสบการณ์ดีๆมากมายครับผมทั้งข้อดีที่ได้จากการวิจารณ์ครับผมแล้วก็ข้อติชมที่ได้จากการวิจารณ์จากอาจารย์หลายๆท่านครับผม ถึงพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่จะเข้าค่ายอ่านเขียนเรียนรู้สู่การวิจารณ์นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนนั้นตั้งใจที่จะเข้าร่วมนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนหลังจากนี้ครับผม แล้วก็ขอขอบคุณทาง Praphansarn กับธนาคารกรุงเทพครับผมที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้นะครับหวังว่าจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายเนรมิตไก่แก้ว ชื่อเล่นชื่อเต้ง ขณะนี้นะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ ทำไมถึงสนใจโครงการนี้นะครับ โครงการนี้นะครับเป็นการเปิดรับการวิจารณ์ของนักศึกษาแล้วก็นักเรียนนะครับ ที่สนใจในงานวิจารณ์ ซึ่งก็ได้ส่งบทวิจารณ์เข้ามานะครับ ซึ่ง ก็จะได้รับความรู้แล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ในการวิจารณ์นะครับ ความประทับใจเป็นพิเศษก็คือประทับใจในท่านวิทยากรทั้ง 3 ท่านเลยนะครับ แล้วก็ประทับใจในเนื้อหาที่ท่านวิทยากรได้บรรยาย ซึ่งก็จะนำความรู้เนี่ยไปต่อยอดในการวิจารณ์ในครั้งต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับ สิ่งที่ได้รับในวันนี้เนี่ยจะได้นำไปทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะนำไปต่อยอดทางการศึกษา แล้วก็นำไปต่อยอดในการประกอบชีวิตประจำวันในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายนพรัตน์ ภักดีศิริวงศ์นะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 3 นะครับ สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ ครับสำหรับความประทับใจนะครับ หลังจากที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ตลอด 3 วันเนี่ย ความประทับใจแรกเลยนะครับ นั่นก็คือความประทับใจที่เกิดจากท่านวิทยากรทั้ง 3 ท่านนะครับ ที่ได้ให้ความรู้แล้วก็ ให้ข้อคิดหรือว่าแง่คิดเกี่ยวกับการเขียนบทวิจารณ์นะครับ นอกเหนือจากที่เราเรียนในชั้นเรียนเนี่ยไปแล้วนะครับ เพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านนะครับ ก็มี เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในด้านการเขียนบทวิจารณ์เป็นอย่างมากนะครับ ความ ภูมิใจถัดมานะครับ นั่นก็คือ พวกพี่ๆสตาฟนะครับ ที่คอยดูแลตลอดทั้ง 3 วันนะครับ ในการดูแลจัดหาอาหารแล้วก็เตรียมที่พักการอบรมให้นะครับ ดูแลดีมากครับ ครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ธนาคารกรุงเทพนะครับ แล้วก็สำนักพิมพ์ Praphansarn นะครับ ที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็อยากเชิญชวนน้องๆครับในปีถัดไปนะครับ ให้ ช่วยกันนะครับ ส่งบทวิจารณ์เข้ามาร่วมกับโครงการนี้ได้นะครับ แล้วมาร่วมเป็นโครงการเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ